นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับรถสวยๆเลยครับ รถสวยๆ ปิ๊งๆเลยนะครับ ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นล้ำนะครับ เลขไมล์หกหมื่น เลขไมล์หกหมื่นนะครับ มีแอร์และแยกให้ด้วยนะครับ มีแอร์หน้าแอร์หลังแยกกันนะ ระบบแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ รถสวยๆเลยด้านหน้า Minor Change ละ Minor Change แล้วครับ คันนี้ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า รุ่น G สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้อยู่ในทอโต้นะครับ ก็โอ้โหพอดีประชุมทั้งวันเลยนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสช่วงเย็นละนะสามโมงกว่าแล้วแดดเปรี้ยงเลยนะไม่เป็นไรนะเพื่อรถสวยๆนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Toyota Avanza นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับ เจ็ด ที่นั่งคันนี้ได้เป็นรุ่น G นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรุ่น G เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโล ไมล์หกหมื่น กว่าโลนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ได้เป็นตัว Minor Change ละนะครับ ได้เป็นตัว Minor Change ละนะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สี่แปดเก้า นะครับ ไมล์หกหมื่น กว่ากิโลสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ขนาดกลางนะครับ Avanza นี่ถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าถือว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าด้านหน้าก็ปรับโฉมใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งตัวกระจังกันชนไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกต่างๆนะ ไฟตัวนี้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับนะล้อแม็กก็ต้องบอกว่าสวยมาก แล้วก็สีสวยนะ เป็นสีเทานะครับ รุ่นนี้ได้เป็นเจ็ดที่นั่งแล้วคือประเด็นนะ เบาะแถวสามเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย เบาะแถวสามเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ รัดด้วยยางดันลอปอย่างดีนะครับ ได้เป็นดิสคู่หน้านะครับคันนี้นะครับ ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับ รัดด้วยยางดันลอปแล้วตัวรถเป็นปี ยี่สิบ นะครับ ยางก็ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เปลี่ยนมาแล้วชุดหนึ่งนะ เปลี่ยนมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวก็ปรับใหม่นะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวก็ปรับใหม่นะครับ รถสวยๆนะ สีเทานะ ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อย ถือว่าเป็นเจ็ดที่นั่งต้องบอกว่าขนาดกำลังดี ขนาดกำลังดีนะครับ ตัวรถได้สีเทาสวยๆเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G หนึ่งจุดห้า รุ่น G คันนี้นะครับ ด้านท้ายมีตัวสปอยเลอร์ แล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับ ตัวนี้มีกล้องให้แล้วนะ ปกติ Avanza ไม่ค่อยมีกล้องนะ นะพอเป็นปี ยี่สิบ เนี่ย มีกล้องมาละนะมีกล้องมาแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาเป็นสีดำหมดเลย ติดฟิล์มมาเป็นสีดำหมดเลย สวยๆเลย ตัวรถสีเทานะ สังเกตไหมว่าสีนะเดิมทั้งคันเลย สีเดิมทั้งคันอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกวิธีดูตัวรถที่เป็นสไตล์แฮชแบ็กฝาท้ายแบบนี้นะครับ จุดสังเกตนะสำหรับท่านใดที่ดูรถไม่เป็นเนาะนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าตัวเบาะยังไม่แกะเลย ตัวเบาะ Avanza คันนี้ยังไม่แกะเลยจริงๆนะ เป็นเจ็ดที่นั่งนะพับยังไงวะเนี่ย ปียี่สิบนะ งงๆเหมือนกันนะ ปียี่สิบโอเคไม่เป็นไรต้องพับสองมือครับ มือเดียวไม่ได้เนาะตอนนี้ถือกล้องอยู่นะครับ ดูโครงสร้างด้านท้ายนะครับสำหรับรถที่เป็นสไตล์แฮชแบ็กนะ เห็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ไหมเมดอาร์ ต่างๆนะครับ นะเนี่ยสังเกตตัวเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับสำหรับรถที่เป็นแฮชแบ็กนะครับแล้วก็ตัว ฝาท้ายนะถ้าน็อตสองตัวนี้นะครับฝั่งขวาเนี่ยไม่ขยับก็แสดงให้เห็นว่าตัวฝาท้ายเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยซ่อม นะครับเนี่ยตอนนี้ไม่เคยแกะนะฝั่งซ้ายก็ไม่เคยแกะ นะครับฝั่งซ้ายก็ไม่เคยแกะนะครับเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุจากด้านท้ายนะไม่เคยแปะไม่เคยชนอะไรใดๆด้านท้ายทั้งสิ้น นะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คทุกอย่างเนี่ยจะกลมครบหมด นะครับ นะแล้วก็ดูพวกซีล ฝาท้าย นะพวกซีลฝาท้ายพวกเนี้ยนะก็จะเป็นซีลเดิมๆนะตัวนี้มีกล้องมาด้วยนะครับสำหรับตัวปียี่สิบ นะครับติดฟิล์มเป็นลามิน่ามาให้รอบคันเลยมีบานนี้บานใหญ่ตัวนี้ดีนะ มันทำให้ห้องผู้โดยสารแถวสามเนี่ยไม่อึดอัด ไม่อึดอัดนะครับแล้วตัวเบาะก็จะเป็นโทนสีดำนะแล้วหุ้มด้วยมันเป็นมันเป็นผ้าสีดำแล้วก็มันมีขีบเส้นแดงๆมานะครับมันมีขีบเส้นแดงๆมาสวยๆเลย นะครับสวยๆเลยเนื้องานต้องบอกว่าดีมากนะรถไมล์เพียงหกหมื่นกว่าโล ไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับ Avanza แล้วนะมีแอร์หลังมาให้อีกนะ มีแอร์ด้านหลังมาให้อีก นะมีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับรถสวยๆ นะมีองค์มีแอร์มีอะไรเรียบร้อยคือภายในเขาเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากๆนะครับโปร่งโล่งสบายมากๆนะตัวเบาะแถวสองเนี่ยสามารถพับได้นะจะพับไปข้างหน้าหรือจะเอนหลังอีกก็ได้นะครับนะเพื่อเพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้อย่างดีนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ Avanza นะครับมีตั้งแต่ปี สองพันสิบ หรือไงนี่แหละนะ เมื่อก่อนมันจะเป็นรุ่น Avanza หนึ่งจุด ห้า ตัว G ตัว S ตัว Touring อะไรไม่รู้โอ้เยอะแยะไปหมดรุ่นย่อย นะครับแต่ตัวนี้พอเป็นปี ยี่สิบ เป็นตัว Minor Change เนี่ยก็ถือว่ารถสวยมากๆสวยสมบูรณ์เลยนะแอร์ก็จะแยกกันนะครับแอร์ด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับแอร์ก็จะแยกกันนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ นะสังเกตไหมว่ารถคันนี้ไม่ค่อยมีรอย ตามคอนโซลคอนโซลอะไรไม่ค่อยมีรอยเลยนะอันนี้รถเราเพิ่งซื้อเข้ามานะ ปี สองพันยี่สิบ หน้าจอได้เป็นตัว touch screen นะครับแล้วก็มีกล้องให้เรียบร้อยมีกล้องถอยหลัง นะครับระบบแอร์ก็จากเดิมเป็น manual นะก็เปลี่ยนมาเป็นอัตโนมัติแล้ว เปลี่ยนเป็นอัตโนมัติแล้ว นะเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดอย่างนี้ นะครับตัวเกียร์เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่แบบ ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะมันมี D มี D สาม D สอง ก็เกียร์ low นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว เอ่อ Toyota Avanza เนี่ยรถมันพอมันบรรทุกคนเยอะ น้ำหนักมันเยอะ มันต้องใช้ระบบเกียร์ที่มีความแบบ ละเอียดแล้วก็ แรงบิดแรงมันต้องสูงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นรถขับหลังด้วย มันเป็นรถขับหลังนะสำหรับ Avanza เผื่อใครหลายท่านยังไม่รู้นะครับ Toyota Avanza นะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังออปชั่นไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า จริงๆรถใช้งานมันก็ควรมีแค่นี้แหละนะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยตัวใหม่สามก้านนะครับมี multifunction ฝั่งซ้าย นะครับ นะไมล์หกหมื่นสี่ นะครับไมล์หกหมื่นสี่ นะครับรถสวยๆนะหน้าจอเป็นของ Toyota ปะเป็นของ Toyota เดิมๆนะครับไมล์หกหมื่นสี่นะรถปี สองพันยี่สิบ นะครับกระจกก็เป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับคือออปชั่นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคือปกติรถผลิตออกมาคือเน้นใช้งาน เน้นใช้งานขนคนกับขนของ เน้นใช้งานขนคนกับขนของนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นห้องเครื่องยนต์เดียวกับตัว Vios แต่ว่าตัวระบบเกียร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะเพราะว่าเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ เนี่ยเครื่องยนต์มันนะกับตัววางเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหม มันวางเครื่องไม่เหมือนกันเป็นรถเก๋งมันวางเครื่องเป็นแบบ เป็นแบบขวางตัวนี้มันวางตามแนวยาวนะมันวางตามแนวยาวเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง นะมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมันต้องมีเพลาขับอยู่ด้านล่างนะเพลาขับหลัง นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะแต่ตัวจริงๆตัวบล็อกเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน นะครับประมาณนั้นนะหัวน็อตนะครับไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับแก้มฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับด้านในโครงสร้างนะครับอย่างนี้เลย สวยๆ นะครับปิ๊งๆเลย นะแขนเขินทุกอย่างเดิมหมดเนี่ย เดิมหมดเลย นะเดิมหมดเลย นะครับปิ๊งปิ๊งสวยๆ นะครับใครที่ต้องการตัวรถ ใหม่ๆดีกว่ารถใหม่ๆเจ็ดที่นั่งน่าใช้งานนะครับ Toyota Avanza ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งคัน นะครับที่น่าใช้งานมากๆเพราะว่าด้วยเรื่องราคาเองนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผมอยู่ประมาณตีไปเต็มที่เลยนะ เก้าพัน เก้าพัน ได้รถปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่น นะได้เป็นเจ็ดที่นั่งและสภาพใหม่กิฟขนาดนี้นะ โอ้ยสวยจัดเลยนะยังไงใครสนใจก็ฝากติดต่อตามเบอร์ด้วยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ